โครงการนี้นะครับเป็นโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตการเพาะพันธุ์ปลาและเพาะพันธุ์กบณบ้านสวนป่าตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2564 โครงการนี้เป็นรุ่นที่ 2 ก็คือรุ่นต่อยอด ชาวบ้านประสบผลสำเร็จค่อนข้างสูง ชาวบ้านมีอาหารในครัวเรือน การจัดทำโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้มีแหล่งอาหารเพิ่มในชุมชนในหมู่บ้าน จะเพิ่มรายได้ผลิตภัณฑ์ก็คือกบและก็ปลา เพราะว่าชุมชนนี้จะเป็นชุมชนที่ไม่ค่อยมีเวลา เพราะต้องไปกรีดยาง ไม่ว่าจะเป็นตลาดที่จะไปนี่ค่อนข้างจะอยู่ไกล เพื่อที่จะให้ชาวบ้านในชุมชนนี้มีอาหารในครัวเรือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีโควิดระบาด และก็ปีการปิดหมู่บ้าน ซึ่งพอการปิดหมู่บ้านชาวบ้านก็ลำบากในการที่จะออกไปหาอาหารก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้อบรมให้ไม่ว่าจะเป็นกบเป็นปลา และก็สามารถที่จะทำให้ชาวบ้านอยู่ได้ โดยใช้อาหารจากกบและอาหารจากปลา
จากโครงการเดิมที่เราเข้ามานะคะซึ่งเป็นโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏของปี 2563 นะคะเราก็ได้เข้ามาพื้นที่พูดคุยกับผู้นำชุมชนแล้วก็ประชาชนบางส่วนจนเกิดแนวคิดร่วมกันว่าเราจะทำอาชีพก็คืออาหารด้านความมั่นคงเกิดการเลี้ยงกบแล้วก็เลี้ยงปลาดุกเพื่อเป็นอาชีพเสริมอาหารเสริมให้กับเขานะคะทีนี้จากครั้งนั้นโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นในการเพาะพันธุ์กบและก็เพาะพันธุ์ปลาดุกโดยขยับมาเป็นการฝึกการเพาะพันธุ์นะจากครั้งนั้นประสบผลสำเร็จทุกคนมีอาหารมีความมั่นคงทางอาหารสามารถที่จะใช้อาหารที่เลี้ยงทำเป็นอาชีพนั้นเพื่อเสริมความมั่นคงของตัวเองแล้วที่เหลือก็ขายตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในปีนี้ก็เลยมีแนวคิดร่วมกันกับผู้นำชุมชนได้ประสานกับชุมชนที่ได้ดำเนินการก่อนหน้านี้ในปี 2563 ว่าเราควรจะมีการเพาะพันธุ์เพื่อขยับให้เขาสามารถที่จะเพาะพันธุ์กบ แล้วก็เพาะพันธุ์ปลาดุกได้ แทนที่จะไปซื้อกับที่อื่น แต่เขาก็จะแปรสภาพจากผู้เลี้ยงกลายเป็นผู้เพาะพันธุ์เองนะจะกลายเป็นหมู่บ้านกบ แล้วก็หมู่บ้านปลาดุกค่ะ ดังนั้นเราก็เพิ่มองค์ความรู้เข้าไป โดยมูลการการทำงานกับหน่วยงาน คือศูนย์วิจัยทางด้านการเกษตร สัตว์น้ำจืดนะคะ ได้เข้ามาดูแลเข้ามาช่วยเหลือโดยท่านผอ.นงเยาว์นะคะ ได้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน และรวมถึงการทำงานร่วมกันกับท้องถิ่น ความคาดหวังโครงการก็คือ1นะคะ เขาสามารถที่จะมาอาชีพความมั่นคงด้านอาหาร อาหารมีกบมีปลารับประทาน และขณะเดียวกันสามารถขายแล้วก็เพาะพันธุ์ขายได้
โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่เราต้องการให้เกษตรกรในหมู่บ้านนี้นะคะ มีอาชีพเสริมขึ้นมาเพิ่มรายได้ในครัวเรือนแล้วก็ลดรายจ่าย สามารถเพาะพันธุ์ปลาดุกเพาะพันธุ์กบ เพื่อใช้เลี้ยงใช้ บริโภคในครัวเรือนแล้วก็ขายเป็นรายได้ด้วยตัวเองได้ เพราะว่า ชุมชนนี้เขามีอาชีพหลักในการทำสวนยางก็ทำสวน เพราะฉะนั้นการเพาะปลาเพาะกบเนี่ย จะเป็น สิ่งที่ทำให้เขามี อาหารกินก็คือกบกับปลาดุกแล้วก็เพาะพันธุ์เองได้ขายได้ด้วยค่ะ เป็นครั้งแรกเรามาสอนเขาเลี้ยงแล้วนะคะ เลี้ยงกบกับเลี้ยงปลาดุก และเข้ามาครั้งนี้ก็คือว่าให้เขาสามารถ เพาะพันธุ์กบและก็ปลาดุกได้ เพื่อจะให้เขามีปลาดุกกับกบนี้เลี้ยงอย่างยั่งยืน เกิดความยั่งยืนนะคะ เกิดกลุ่มผู้ผลิตกบในหมู่บ้านนี้นะคะ ผู้ผลิตปลาดุกในหมู่บ้านนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถ เพาะพันธุ์กบกับปลาดุกเนี่ยทำรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มได้นะคะ แล้วก็หวังอีกว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านกบ หมู่บ้านปลาดุก ถ้าใครหมู่บ้านอื่นเนี่ยอยากได้พันธุ์กบพันธุ์ปลาดุกไปเลี้ยงก็สามารถมาหาซื้อที่กลุ่มนี้ได้
ในการอบรมเจ้านี้นะครับ จากศูนย์ราชภัฏจังหวัดศรีสะเกษครับ ศูนย์วิจัยกรมประมงจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ให้ความรู้แก่ชุมชนในหลายเติบนะครับเพราะว่า หนึ่งเหตุให้เฮามีความสามัคคีต่อกันสองเหตุให้เฮามีในงานเพิ่มเติมขึ้นให้ความขยันของเฮาเกิดขึ้น มีความรับผิดชอบขึ้นมาอีกหลายเติบสาม ก็เป็นที่เหตุให้เฮา ลด รายจ่ายไปอีกได้หลายเติบรายได้ขึ้นมานะครับ ก็จะเอาไปต่อยอดในกลุ่มแล้วก็ได้ผสมเพาะพันธุ์ปลาได้ก็จะแบ่งในสมาชิกเอาไปเลี้ยง แล้วก็แปรรูป หาตลาดขายครับ ชุมชนของเฮาในครอบครัวของเฮาที่ ได้อยู่ดีกินดีเพิ่มขึ้น ก็สิพยายามพาสมาชิกให้มันอยู่ ในความยั่งยืนของโครงการที่เพิ่นแนะนำมานะครับ